วันนี้เรามาทำไก่อบหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ ปีกไก่ เจาะตรงกลางนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่สุกยาก เพราะฉะนั้นเราใช้มีดปลายแหลม แทงตรงกลางปีกเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม พริกไทย น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเรานำมาทั้งหมดนี้นะคะ มาหมักไก่ไว้ประมาณ สิบห้า นาที ค่ะ เราคลุกเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดกับปีกไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ขยำให้ทั่วเพื่อให้เครื่องปรุงนั้นซึมเนื้อไก่ จากนั้นพักไว้ประมาณสัก สิบห้า นาที แล้วค่อยเอานำไปใส่ในหม้อทอดค่ะ วันนี้เราใช้เมนูนี้เนื่องจากว่าอยากจะทดลองที่ว่าถ้าเราใช้กับหม้อทอดน้ำมันนั้นมันจะช่วยลด จำนวนปริมาณน้ำมันได้จริงหรือไม่ แล้วอาหารที่ออกมาจะอร่อยจริงตามคำโฆษณาหรือเปล่านะคะ ก็ลองดู วันนี้เราจะอบไก่โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นเรานำไก่ปีกไก่ที่เราหมักกระเทียมพริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำปลา หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วเรามาใส่หม้อทอดเริ่มดำเนินการกันเลยค่ะ เอาปีกไก่ใส่หม้อนะคะ จัดเรียง ให้ชิดๆกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่ได้หลายๆชิ้นนะคะ ใส่แบบนี้จนเต็มเลยค่ะ ค่ะ แล้วเอาปีกไก่ที่หมักใส่ไปจนเต็มเลยนะคะ เต็มในหม้อเลยนะคะ ไม่เหลือที่ว่างในพื้นที่นะคะ จากนั้น นะคะ เปิดสวิตช์นะคะ มันก็จะขึ้นโดยปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ส่วนระยะเวลาเราจะใช้ สัก สิบ นาทีก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ เหลืออีกสามนาทีค่ะ เหลืออีกสองนาทีค่ะ อีกหนึ่งนาทีค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเปิดดูกัน โอ้ เริ่มเหลืองแล้วแต่ยังเหลืองไม่ดี เราเพิ่มอีกสักห้านาที เอาละ เรามาดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราเพิ่มไปอีกห้านาทีนั้นผลออกมาจะเป็นยังไง โอ้โห หอม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สีเหลือง เริ่มออกสีเกรียมๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เรา อบต่ออีกประมาณสัก สิบนาทีนะคะ เพื่อให้มันเหลืองเกรียม แล้วรออีกสิบนาทีเราก็จะได้ทานแล้วนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเปิดมาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห กลิ่นหอมโชยลงมาเลยค่ะ ควันของมันเข้ามาที่หน้ากล้องเบลอไปนิดหน่อย เห็นไหมคะ ไก่ของเราที่อบโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันจะเหลืองเกรียมหอมน่ารับประทานเชียวค่ะ สรุปได้ว่าเราทอดครั้งแรกนะคะ สายด้านแรกเนี่ยเราใช้เวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง เพิ่มไปอีก สิบ นาที ก็สรุปแล้วใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้ไก่ ทอดโดยที่เราไม่ต้องไปทอดในน้ำมันในกระทะนะคะ โดยใช้น้ำมันของมันเอง โดย โดยทำมาจากหม้อทอดและน้ำมันอันนี้ค่ะ โอ้โห อร่อยมากๆเลย เชิญชิมด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ คือปีกไก่ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่จานเสิร์ฟตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ ก็ใครอยากจะได้เกรียมมากกว่านี้ก็เพิ่มไฟ เพิ่มระยะเวลาไปอีกสักนิดนึง ก็ ก็จะ เหลืองกรอบมากกว่านี้ แต่ดิฉันชอบขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะนิ่ม ไม่แข็งทานกำลังดีเลยค่ะ